สรุปผลการเรียนรู้ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ในเรื่องของสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืน โดยได้เรียนรู้หลักการและประเด็นที่สำคัญของความยั่งยืนกับสถาปัตยกรรม ซึ่งเราจะเห็นว่าแนวทางของการประยุกต์แนวความคิดสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนนั้น ก็จะได้รับการประยุกต์มาจากแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเอง โดยสถาปัตยกรรมยั่งยืนก็ต้องมีการคำนึงถึงองค์ประกอบทั้ง3ด้าน ทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจเพื่อให้ได้ผลงานทางสถาปัตยกรรมที่สอดคล้องไปกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเอง โดยสิ่งสำคัญที่เราได้เรียนจากสัปดาห์นี้ ก็คือแนวทางการประยุกต์ใช้สถาปัตยกรรมยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม โดยในที่นี้จะเห็นได้ว่าการสร้างสถาปัตยกรรมยั่งยืนนี้ไม่สามารถจะสำเร็จได้ หากใส่ใจเพียงประเด็นของการพัฒนาเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมทางกายภาพของงานสถาปัตยกรรมเท่านั้น ถึงแม้เราจะสามารถออกแบบบ้านให้สมบูรณ์ได้ขนาดไหน โดยอาจสามารถผลิตพลังงานให้เราใช้ได้ 100% สามารถนำน้ำฝนมาใช้แทนน้ำประปาได้ 100% ผลิตอาหารได้ 100% รวมทั้งบำบัดน้ำเสียได้ 100% ได้ตั้งแต่วันแรกที่เราย้ายเข้าบ้าน หรือแม้กระทั่งถูกสร้างด้วยวัสดุที่เหมาะสม ใช้พลังงานในการผลิตน้อยและแข็งแรงทนทาน เพียงเท่านั้นก็ใช่ว่าบ้านที่เราจะสร้างจะถือได้ว่าเป็นบ้านที่มีความยั่งยืน แต่เราก็จะต้องพิจารณาประเด็นทางสังคมและเศรษฐกิจประกอบไปด้วย โดยหากเราต้องการบ้านที่ยั่งยืน เราก็คงจะต้องได้คนที่มีจิตใจฝักใฝ่ความยั่งยืนมาเป็นเจ้าของด้วยนะคะ บ้านที่มีศักยภาพในการผลิตอาหาร แต่ไม่มีคนผลิต หรือติดตั้งเทคโนโลยีประกอบอาคารล้ำสมัย แต่เมื่อเสียแล้วเจ้าของบ้านดูแลเองไม่ได้ และหาคนมาซ่อมก็ลำบาก ก็คงไม่ได้ทำให้บ้านน่าอยู่อย่างยั่งยืนสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้น แสวงหาความกลมกลืนขององค์ประกอบทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและเศรษฐกิจ โดยทั้ง3องค์ประกอบมีบทบาทที่สัมพันธ์และส่งผลกระทบซึ่งกันและกันอย่างแยกออกได้ยาก ยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีการผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ เป็นเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยให้เราสามารถลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากการบริโภคพลังงานในบ้านได้ โดยบ้านแต่ละหลังสามารถผลิตพลังงานได้เองบางส่วนหรือทั้งหมด อย่างไรก็ตามการที่บ้านแต่ละหลังจะตัดสินใจที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือไม่ ก็ต้องอยู่ที่แนวความคิดและความเข้าใจถึงประโยชน์ การดูแลรักษาและโทษของเทคโนโลยี และต้องให้การยอมรับได้ รวมทั้งสนนราคาของเทคโนโลยีเองตั้งแต่การลงทุนและการคืนทุน ก็อาจเป็นข้อจำกัดที่ส่งผลเสียต่อการตัดสินใจของเจ้าของบ้านได้ ดังนั้นการที่เราจะบอกคนทุกคนบนโลกนี้ว่าบ้านทุกหลังต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือในบางกรณีอาจเป็นกังหันลมเพื่อการผลิตพลังงาน เจ้าของบ้านนั้นๆจึงจะเป็นคนที่รักสิ่งแวดล้อม ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจแบบตีขลุมที่อาจส่งผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้นะคะ เพราะเราอาจจะทำให้คนทั่วไปเข้าใจผิดว่าการผลิตพลังงานได้เองคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดและทุกคนต้องทำเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งจริงๆแล้วประเด็นที่สำคัญก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของพลังงาน หากแต่เป็นประเด็นด้านการประยุกต์ใช้ทรัพยากรใกล้ตัวมากกว่า และนอกจากนี้หากเราลองพิจารณาบ้านบางหลังที่ระบบสายส่งไฟฟ้าก็เดินมาถึงหน้าบ้านอยู่แล้ว แต่เจ้าของบ้านกลับเลือกที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อการพึ่งพาตนเอง 100% โดยจะไม่ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลย จะไม่เป็นแนวคิดที่สิ้นเปลืองไปหน่อยหรอคะ เพราะนั่นก็แปลว่าเจ้าของบ้านไม่ได้ให้ความสนใจต่อสายส่งไฟฟ้า ซึ่งก็เป็นทรัพยากรใกล้ตัวของเขาไปแล้ว แต่กลับไปลงทุนติดตั้งโซลาร์เซลล์อีกเป็นจำนวนมาก เพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เอง และถ้าคิดจะไม่ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลย ก็อาจที่จะต้องติดแบตเตอรี่เพื่อช่วยสำรองไฟอีกด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ยิ่งเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนั่นเอง หรือสามารถมองได้ว่าเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุเช่นกันนะคะ ดังนั้นแนวทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืน และสถาปัตยกรรมยั่งยืนนั้น ก็คงไม่มีหลักการที่ตายตัว หากแต่ต้องมีการปรับใช้ และต้องมีเหตุผลที่เหมาะสม เหมาะกับสถานการณ์ของแต่ละคน โดยที่แต่ละคนก็คงต้องนำแนวคิดองค์ประกอบทั้ง3ด้าน มาลองคิดในบริบทของตนนั่นเอง ด้วยเหตุนี้บ้านยั่งยืนในฝันของผู้สอนที่ได้ยกตัวอย่างไปให้กับทุกคนฟัง ก็อาจจะไม่ใช่บ้านยั่งยืนในฝันที่เหมาะกับทุกคนทุกที่และทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ ในบทต่อไปซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้าย เราจะได้มาเรียนการเรื่องบทบาทของประชาชน เพื่อสรรสร้างสถาปัตยกรรม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเราจะได้มาสรุปกันถึงบทบาทที่ทุกคนทำได้กันนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ อย่าลืมประเมินความพึงพอใจให้ผู้สอนด้วย แล้วก็อย่าลืมทำกิจกรรมท้ายชั่วโมงลงในกระดานสนทนานะคะ โดยที่ผู้สอนอยากทราบว่าผู้เรียนคิดอย่างไรกับบ้านในฝันของตน และผู้เรียนอยากให้บ้านในฝันของตนมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะ เพื่อให้เป็นบ้านที่ช่วยส่งเสริมความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม และทั้งหมดนี้คือบทสรุปในภาพรวมของหัวข้อสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืนนะคะ ไว้สัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ค่ะ